แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูพัฒนาการของข้าวนาโยนนะคะ หลังจากที่เราโยนไปเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ อันนี้วันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ อีก 2 วันก็จะครบ 1 เดือนนะคะ มาดูพัฒนาการของเขานะคะ นี่ค่ะตามไปเลย ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มแตกกอดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะคะ ก็จะมีที่แตกกอเขียวๆนี่นะคะ ที่เริ่มแตกกอ แล้วก็ที่เป็นบางๆตรงนั้นคือเขาตายนะคะ เป็นดอนเอียด ดอนดินเค็มอะค่ะ ตรงนี้ที่นาแปลงนี้มันจะไม่ค่อยเสมอนะคะ มันจะเป็นดอน พอเราโยนไปได้ประมาณโยนวันนี้ พอมาวันอีก 2 วันถัดมาฝนตกแล้วน้ำก็เต็ม แล้วตัวที่ยังไม่จมก็คือมันลอย แล้วมันก็จะมีตัวที่ตายไปบ้าง เนื่องจากกล้าเรามันยาวนะคะ ยาวเกินไป แล้วก็ชุดฝั่งเนี้ยไม่ได้ตัดใบ ฝั่งนู้นเราจะตัดใบนะคะ ตัดใบตอนที่ก่อนจะโยนนะคะ ก็จะเห็นว่าที่มันเป็นห่างๆนี่นะคะ เป็นเวิ้งๆนี่คือมันตายเค็มตอนที่น้ำแห้งอะค่ะ ที่มันขาดน้ำ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ฝนไม่ตกแล้วมันแห้งนะคะ มันก็จะตายลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เวิ้งตรงนั้น แล้วก็จะมีอยู่ฝั่งนู้นอีกนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้มันเขียวคลุมกันหมดแล้วนะคะ นี่ก็คือนาโยนนะคะ นาโยนถ้าตุ๊กจะใช้วิธีโยนแบบปลาเป้าที่เคยลงคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็มันจะไม่เป็นแถวนะคะ มันจะไม่เป็นแถว มันจะอยู่ตรงตามที่เราโยน ตรงนี้ตุ๊กโยนเอง นี่โยนเองมันก็ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอ แต่ตรงไหนที่ให้น้องรู้คุณโยนให้ ตรงนั้นจะไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่นะคะ ก็ตรงไหนที่มันตายเราก็เริ่มซ่อมแล้วนะคะ ซ่อมได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ เห็นไหมคะ ต้นเขาจะบางๆหน่อยนะคะ ก็ซ่อมแล้ว ซ่อมโดยการเอาตุ้มข้าวที่เหลือค่ะมาโยน แล้วก็ถ้าตรงไหนยังตายอีก เราก็ทำการถอนของเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็มาปักดำเพิ่มนะคะ เพิ่มตรงที่เขาตายนะคะ ก็คือมันเป็นปกติของมันที่มันตายต่อให้เราดำ คือปักดำมันก็ตายที่ตรงนี้แหละค่ะ แต่นี้มันดีขึ้นแล้วนะคะ คือไม่ตายเยอะนะคะ เพราะว่าตุ๊กเริ่มทำอินทรีย์มาตั้งแต่ปี 2564 คือหักดิบจากเคมีเลยนะคะ แล้วก็สภาพดินเริ่มดีขึ้นนะคะ ใน4แปลงนี้เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะคะที่เหลือ7ไร่ข้างหลังนั้นคือทำการหว่านแต่ก็ทำอินทรีย์เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อายุ อีก2วันครบ1เดือนนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ถือว่า สำหรับคนที่ แรงงานน้อยแต่มีที่เยอะนะคะแล้วก็ถ้าหว่านมันก็จะหญ้าเยอะใช่ไหมคะทีนี้เราอยากกำจัดหญ้าไปด้วยตุ๊กว่าการโยนก็โอเคแต่ว่ามันจะมีปัจจัยที่เราต้องศึกษาว่าพอเหมาะพอดีของมันคือตรงไหนนะคะ อันนี้ตุ๊กทดลองทำปีแรกนะคะเดี๋ยวปีหน้าจะดีกว่านี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อวานเราเพิ่งให้ จุลินทรีย์พันปีไปนะคะส่วนวันนี้เดี๋ยวจะมาหว่านปุ๋ยนะคะใช้ปุ๋ยงอกงาม นะคะปีนี้ตุ๊กทำอินทรีย์โดยมีขั้นตอนก็คือ พอ เราเกี่ยวเสร็จเราไม่เผาฟางนะคะ ตุ๊กจะไถกลบฟางไถแห้งอะค่ะไถกลบฟางเสร็จแล้ว หญ้ามันจะขึ้นเนาะพอก่อนจะโยนเราก็มาไถย่ำหญ้าลงอีกรอบนึงนะคะแล้วก็เก็บหญ้าออกนะคะแล้วก็เศษหญ้าที่มันไม่จมก็เก็บออกแต่มันก็ยังมีขึ้นอยู่เพราะว่าน้ำมันแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้จุลินทรีย์ช่วยแล้วก็ ใช้ปุ๋ยงอกงามเติมลงไปนะคะปีนี้ไม่ได้ใส่ขี้ไก่นะคะปกติ ตุ๊กก็จะใส่ขี้ไก่แกลบแต่ปีนี้ใส่ไม่ทันก็เลยตัดสินใจไม่ใส่แล้วมาใช้ปุ๋ยงอกงามแทนนะคะ เนี่ยค่ะสภาพ การเจริญเติบโตของข้าวนาโยนนะคะอายุอีก2วันครบ1เดือนนะคะเป็นข้าวเจ้าหอมเวสสันตระ เป็นข้าว ไวแสงนะคะ แล้วก็เกี่ยวนู่นประมาณต้นธันวาแล้วก็มันจะเป็น ข้าวเจ้าที่พอข้ามปีไปก็ยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิมนะคะคือต่อให้เห็นข้าวใหม่แล้วพอเราเอามากินก็ยังเป็นข้าวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมนะคะนี่คือความชอบส่วนตัวบ้านตุ๊กหลังจากทดลองปลูกข้าวเจ้าหอมเวสสันตระแล้วก็คือไม่ได้ทานข้าวพันธุ์อื่นชอบพันธุ์นี้ค่ะแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งที่กำลังรอดูว่า พอเป็นข้าวเก่าเห็นหน้าน้องแล้วจะยังคงคุณภาพเหมือนเดิมไหมเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ค่ะก็คือข้าวเจ้าหอมอรวีนะคะ ส่วนอันนี้ มุมนี้จะทำการปักดำนะคะนี่คือปักดำเพื่อที่จะดูเปรียบเทียบระหว่าง นาปักดำกับนาโยนอันนี้จะปักดำก่อนประมาณ1สัปดาห์แล้วค่อยมาโยนทีหลังนะคะ นี่นะคะลักษณะถ้าเราปักดำเราก็จะกำหนดระยะได้นะคะมันก็จะดูเป็นระเบียบแล้วก็อันนี้กล้ามันจะแก่กว่า กล้านาโยนนะคะ คือตอนเอามาปักดำนั้นกล้าเขาก็อายุได้เป็นประมาณเดือนแล้วนะคะคุณแม่ก็เลยถอนแล้วก็มาปักดำก็ดีเหมือนกันเราจะได้ดูผลผลิตนะคะกับดูลักษณะรวงลักษณะกอดูการเจริญเติบโตเปรียบเทียบกันว่า มัน ใกล้เคียงมันเหมือนหรือมันแตกต่างกันยังไงนะคะ เพื่อที่ทำการศึกษาแล้วก็เพื่อที่จะหาวิธีและปรับให้หาวิธีที่มันเหมาะสมกับเราที่เหมาะกับเรานะคะ นี่นะคะก็ถือว่าเจริญเติบโตดีนะคะ นี่คือ1เดือน 1เดือนได้ประมาณนี้ตุ๊กก็โอเคแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เดี๋ยวจะมา หว่านปุ๋ยงอกงามนะคะ จะมาหว่านปุ๋ยกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปักดำนะคะ มุมนี้ทดลองปักดำดูนะคะ นี่ก็คือร่องรอยการพร่องน้ำออกนะคะ คือพร่องออกเปิดน้ำออกเป็นสัปดาห์แล้วยังเหลือคงค้างอยู่เท่านี้ก็คือเอาเท่านี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะการ เจริญเติบโตแตกกอเขาก็ดีตรงไหนที่มันตายตุ๊กก็จะซ่อมแบบนี้นะคะ เริ่มจากซ่อมจากตุ้มโยนก่อน แล้วพอมันยังตายอีก ก็ถอนของมันนี่แหละค่ะ แล้วก็ซ่อมของมันเห็นไหมคะ ตรงนั้นนะคะ มันก็จะตายเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งถ้าปีแรกที่ทำนะคะ บริเวณที่ห่างๆตรงเนี้ยไม่ได้ข้าวเลยนะคะ ตายหมดเลยนะคะ ตรงเนี้ยนะคะก็คือทั้งแถบจากตรงนั้นยาวไป ถึงท้ายแปลงเนี้ยนะคะ คือไม่ได้ข้าวเลยหนักๆจะอยู่ตรงนี้ไม่แตกกอเลย ปักดำต้นเดียวก็ได้แค่รวงเดียวอะค่ะ ตรงนี้แต่ว่าพอเราทำอินทรีย์เติมอินทรีย์วัตถุลงไปเรื่อยๆ ดินมันก็เริ่มสภาพดีขึ้น มันก็เริ่มได้ข้าวเยอะขึ้นนะคะ นี่นะคะ สภาพนาโยนของเรา ก็ สำหรับ ที่ตุ๊กทำนะคะ ก็จะมีหยอดเมล็ดหลุมละ3เมล็ดนะคะ ทดลองทำ หลุมละ3เมล็ด แล้วก็จะมีผสมดิน เมล็ดข้าวผสมดิน1 ต่อ 5แล้วก็1 ต่อ 7แต่ตุ๊กว่าอันที่มันขึ้นพอดีอะค่ะ มันจะเป็น1 ต่อ 7จะพอดีนะคะ ก็คือข้าว1ส่วนดิน7ส่วนนี้จะพอดี ส่วนเวลาเราหยอด3เมล็ดนี่คือมันจะน้อยไปเวลาเรามาโยนแล้วมันจะลอยนะคะ ก็สำหรับอายุกล้าตอนที่เอามาโยนข้าวนาโยนก็คือ9วัน เนื่องจากต้นมันสูงมาก9วันก็เลยเอามาโยนเลยนะคะ แต่ตุ๊กคิดว่า พอเราเพาะกล้านาโยนนะคะไม่ควรเอาไว้ในร่ม ก็คือเอาเขาตากแดด ให้เขาแข็งๆให้เขาแกร่งมันจะตั้งตัวเร็ว เพราะว่าฝั่งตรงติดคันนาฝั่งนั้นนะคะ ตุ๊กเอากล้าที่อยู่ชุดที่อยู่ในแดด ฝั่งนี้จะเป็นกล้าชุดที่อยู่ในร่ม ฝั่งนี้จะไม่ได้ตัดใบ ส่วนฝั่งนี้เราจะตัดใบก่อน ส่วนไอตัวกล้าที่เราตากแดดไว้อะค่ะ มันจะดีดตัวเร็วมากเลยนะคะ2ยนวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้มันก็ลุกแล้วค่ะ ก็คือเขาก็จะตั้งแล้วนะคะ จากที่เขานอน ส่วนอันที่ไม่ตัดใบนี่คือจะปูไปกับน้ำเกือบ2สัปดาห์กว่าเขาจะลุกนะคะ ส่วนไอ้ที่ตัดใบนี่ก็คือประมาณ1สัปดาห์เขาถึงจะลุกนะคะ ก็ทำหลายๆวิธีนะคะ ดูว่าปัจจัย อะไรที่เกื้อและปัจจัยอะไรที่ไม่เอื้อต่อเรา เราก็ทดลองดูว่าถ้าเรามี ข้อจำกัดแบบนี้ 1 2 3 4 แล้วเราแก้แบบไหนก็เลยทำหลายๆแบบ แล้วก็ ทดลองสังเกตดูเพื่อที่จะเป็นโมเดลให้เราทำง่ายขึ้นในปีหน้านะคะ นี่ค่ะนาโยน ก็ถือว่าข้าวงาม แต่กอดีเจริญเติบโตดีนะคะ แต่วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยกันเนาะส่วนด้านนั้นก็คุณพ่อหลังจากที่ไถให้เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เลยเอารถมาย่ำให้ ตอข้าวตอหญ้าลงนะคะ เพราะว่ามันตุก เราหญ้าเรายาวมากเลยนะคะ ต้องตัดสับคือตัด3ช่วงอะค่ะ สับลงไปแล้วก็เอารถมาไถ เสร็จสาดจุลินทรีย์จาวปลวกเพื่อให้ปุ๋ยพืชสดมันย่อยนะคะ หลังจากนั้นก็คือมันเป็นน้ำมันเยอะ แล้วรถไถเล็กนะคะ มันจะไถกลบได้ไม่หมดสังเกตว่ามันจะมี ตอที่โผล่ๆอยู่เงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยเอารถมาวิ่ง เหยียบให้มันลงนะคะ ให้มันจมดินนะคะ หลังจากนั้นก็หมักทิ้งไว้7วัน นะคะ พอครบ7วัน ก็จะเอา โรตารี่มาปั่นอีกรอบนึงนะคะ แล้วค่อยปักดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ ตัวนี้จะเป็นข้าวเจ้าหอมอรวี ด้านหลังนู้นจะเป็นข้าวเหนียวดำอสิตะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะคะ แปลงเมล็ดพันธุ์ ส่วนตรงนี้จะเป็นข้าวเจ้าหอมเวสสันตระ เวสสันตระ จะเป็นชุดคัดพันธุ์ที่เอามาทดลองโยน แล้วก็ส่วนเวลาที่ตุ๊กจะคัดพันธุ์ใช้เหมือนเดิม ตุ๊กก็จะต้องมาคัดรวงก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ปลูกมาได้ตั้งแต่ปี 2564 นี่ก็เป็นปีที่ 64 65 66 อันนี้ปีที่ 4 แล้วนะคะ ก็คือจะมาคัดรวง ส่วนอาซิตะนั้นได้ 3 ปีขาววิสุทธ์ปีแรกแต่เป็นเมล็ดพันธุ์แท้ที่เอามานะคะ ส่วนอรวีนี้เป็นปีที่ 2 นะคะ เราก็จะปักดำต้นเดียวนะคะ 3 แปลงที่เหลือ นะคะ แล้วก็คัด พันธุ์พิเศษนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวอรวีนี้จะมีบางส่วนที่เป็นของน้องรู้คุณนะคะทำพันธุ์ขึ้นมาจากปีที่แล้ว 14 เมล็ด 14 กอเขามาขยายอีกปีนี้นะคะ ก็คือขยายแล้วก็เอามาปลูกเป็นชั้นเมล็ดพันธุ์ให้นะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจ เดี๋ยวเราเปิดจองเมล็ดพันธุ์เราจะแจ้งอีกทีนะคะ ก็จะมีข้าวเจ้าหอมเวสสันตระ ข้าวเจ้าหอมอรวี ข้าวเหนียวดำอสิตะ แล้วก็ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะคะ ที่จะมีเมล็ดพันธุ์จำหน่ายในปีหน้านะคะ นี่นะคะ ก็อัตรา การเจริญเติบโตของข้าวนาโยนของเรานะคะข้าวเจ้าหอมเวสสันตระ นี่นะคะ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆทุกระยะนะคะ ดูว่ามันจะมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรไหมเพราะตุ๊กก็เพิ่งทำปีแรก นะคะสำหรับวันนี้แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ